เนี่ยค่ะถนนขึ้นมาถึงถนนเนี้ยเอากระสอบทรายมากั้น
ครับ ครับ
แถวนี้แถวนี้เรียกว่าอะไรคะ
เป็นเขาเรียกว่าเป็น เรียกว่าเป็นเป็นป่าป่าแบบ
มันเป็นเขตป่าเหรอคะ
เป็นเป็นแต่แต่ก็มีไอ้เจ้าของหมดนะครับ ปลูกต้นยูคาไว้
อ๋อเป็นต้นยูคา
ครับต้นยูคา ต้นยูคาลิปตัสนี่จะทนต่อ แล้ง ฝน น้ำขังก็ไม่ตาย
อ๋อเหรอคะ
ครับ นี่ครับต้นยูคาลิปตัส
โอ้
ที่ทำกระดาษ เอ สี่ นี่เป็น มันจะอยู่ ริมฝั่งแม่น้ำมูลครับ เนี่ยแม่น้ำมูลก็จะเออไปท่วม
อืมอืม เนี่ยอ๋อค่ะ แล้วอ๋อเนี่ยนี้แม่น้ำมูล
ครับ
อ๋อมันเอ่อไปท่วมจนเป็นทะเลเลยล่ะ
ครับ
ท่วมใหญ่ปีหกห้า
ปีหกห้า
อืม ตอนนั้นปีห้าสี่ก็ท่วมเหมือนกันหมดแล้วเนาะ
ห้าสี่ก็ท่วม
ปีหกห้า
ห้าสี่นี่ ไม่ไม่นานเท่าหกห้าหกห้านี่นาน
อืมหกห้าท่วมเป็นเดือน
อันนี้ก็ ครับ อันนี้เขาดูดทรายนะครับดูดทรายจากแม่น้ำมูล
เดือน อ๋อนี่คือการดูดทรายเหรอ
ครับ
อ๋อเขาดูดทรายกันจากแม่น้ำได้ด้วยเหรอ
ครับ
อ๋อต้นยูคาเป็นปลูกต้นปลูกได้แต่ต้นยูคาพอน้ำท่วมแล้วเพราะมันทนทุกอย่างเอาไปทำกระดาษอ๋อ
ครับครับ
ก็ดูดทรายจากแม่น้ำ อ๋อทรายจากแม่น้ำ
นี่ก่อสร้าง
อ๋อทรายทรายมันก็จะเป็นสีส้มแดงเนาะ
ครับครับ
อืม เอาไปเอาไปใช้ในการก่อสร้าง
อ่า
อ่าค่ะ แถวนี้ไม่ค่อยมีบ้านคนเลยเนาะ
ครับ
มันเป็นย่านอะไรชานเมือง
มันออก เอ่อชานเมืองนอกเมืองนะครับ
อ๋อนอกเมือง
ครับ
นอกเมืองเขาก็เลยไม่อยู่อาศัยกัน
ถ้าอ้อมไปทางนี้ก็ก็จะอ้อมไปเรื่อยๆครับเส้นทารานะครับ
อ๋อมันอ้อมวนไปกันได้ด้วยอ๋อทำทางวนกันได้ด้วยอ๋อ
ครับ เป็นวงแหวนรอบนอก
ค่ะ ก็จะต้องมีการฝังท่อเนาะ
อืม
เนี่ย ทับ วัด วัดร้างเลย
อืม ดูระระดับถนนเขาครับจะสูงขนาดไหน
นี่เขาจะทำใหม่อะเหรอ
ครับ
เนี่ยทำถนนสูงขึ้นยก ขึ้นไปอีกเขาจะสูงกว่านี้อีก
ครับสูงกันระดับระดับสะพานนะครับ
โอ้ ทำสูงอลังการนะหนูไปดูไปเจอทั่วประเทศแล้วนะยกถนนสูงอลังการเนี่ย
เออ
โรงเรียนร้างด้วย
อืม
ว่าตรงนี้มันเคยเป็นชุมชนเหรอคะ
มันก็มีชุมชนอยู่ข้างในครับ โรงเรียนอยู่นอกบ้าน ก็ ทุกวันนี้เด็ก ลดลงมากครับเด็กนักเรียนเนี่ย โรงเรียนขนาดเล็กนี่ยุบไปหลายโรงเรียนแล้วหลายหมู่บ้านแล้ว
อืม ไม่มีเด็กนักเรียน
ครับ เรียกว่าอะไรนะพวกพวกรวมนะครับ
อืม
โรงเรียนเล็กก็เอาไปเรียนร่วมกับโรงเรียนใหญ่ มีรถบริการรับส่งฟรี
มีรถนักเรียน รถนักเรียนเป็นรถตู้
ครับ
อืม
รถนักเรียนรถสองแถว ใส่หลังคา
อ๋อรถสองแถวที่ใส่หลังคา
ครับ ถนนเส้นนี้เรียกว่าถนน วารินพิบูลมังสาหาร
อืมวารินพิบูลมังสา
ครับ จากอำเภอวารินถึงพิบูลมังสาหารนี่ก็สี่สิบหกกิโล
ที่อุบลนี่เขานิยมทำการเกษตรอะไรบ้างไหมคะ
การเกษตรนอกจาก ส่วนใหญ่จะทำนาครับ อาชีพทำนาทำนาข้าว ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
อืมอืม
นอกจากทำนาแล้วก็จะมีปลูกมันสำปะหลัง ทำไร่อ้อย สวนพริก ปลูกผัก ปลูกทุเรียนด้วยครับ มีทุเรียนด้วยเงาะเงาะด้วย
อืม
แถวน้ำยืนนี่ทุเรียนภูเขาไฟ
อืม
น้ำยืนต่อศรีสะเกษ ทุเรียนอุบลอร่อยนะ
เหรอคะโอ้โหมีทุเรียนอุบลด้วยเพิ่งรู้นะเนี่ย
อ่า แถว
ที่วัดป่าปากโดมนะคะ โอ้ สวยมาก มันก็จะมีชุมชนนะคะ ชาวบ้านเขาก็จะมาขายของกันนะคะ ก็มีนี่มีห้องน้ำอยู่ข้างหน้านะคะ ก็มีร้านขายของได้ๆ อุ้ยสวยมากมากเลย แต่จะไม่ได้เข้าไปไหว้นะขี้เกียจรองเท้าต้องรองเท้าผ้าใบ ก็เป็น ปากแม่น้ำมูลเนาะ สวยสวย อ่าอย่างงี้ ท้าวเวสอะ กราบหลวงพ่อด้วยนะ พ่อองค์ใหญ่ๆนี่หลวงพ่อองค์สีทอง หลวงพ่ออะไรอะ หลวงพ่ออะไรอะ คาถาเงินล้าน คำบูชาโอเค อืม เนี่ยเรา ลอดใต้พญานาคได้อยู่เนาะ นี่ลอดต่อใต้ท้องพญานาคแล้วจะโชคดีไง ทำ วังนาคิน เราจะต้อง อุ๊ยอลังการ ทางขึ้นถ้ำพญานาค มีน้ำหยด เหมือนแบบหินหยดย้อยนะ อืม คือแบบ คืออีสานไง ดินแดนแห่งพญานาค ได้มาแล้วทุกคนค่ะ ครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่ได้มาเยือนดินแดนพญานาคนะคะ โอ้โห ที่สุด เราลอดใต้ท้องพญานาคนะ เราโชคดีนะคะ เราก็จะต้องมาลอดใต้ท้องพญานาคกันนะคะทุกคน เห็นไหม ชวนกันมาเที่ยวเยอะๆนะ อันนี้ก็เป็นแม่น้ำมูลนะคะ ที่อุบลราชธานีค่ะ วัดป่าปากโดม สวยงามรสมาก นะคะ เขาก็คงแบบทำที่กั้นน้ำเอาไว้ค่ะ ส่วนใหญ่เขาแบบทำให้ตลิ่งมันไม่พังอะค่ะ อืม ใช่ไหม เออ เพราะว่าเราก็เห็นมีการกั้นกันเยอะนะคะ แล้วมีอาหารปลาให้ให้ด้วย แต่ว่าวันเนี้ยมันเป็นวันหยุด คนก็เลยไม่เยอะนะคะ ปกติก็จะมีการเนี่ยให้อาหารปลาตรงนี้ด้วยนะคะ อ่า ก็มีนี้ แล้วก็จะมีพวกหมานะ <laughs> มันนอนเฝ้าเนี่ย หมามันก็จะมีหมาวัดนะ นอนเฝ้าตามจุดต่างๆ ค่ะ แล้วมันก็จะต้องมีนกเยอะ มีสัตว์เยอะใช่ไหม อ่า มีกลวยสีแดงตั้งค่ะ เพราะว่าเขาก็ต้องดูแลความปลอดภัยนะคะ เป็นพิเศษ ข้ามแม่น้ำมูลเหรอคะ
ทางขวามือก็จะเป็นแก่งสะพือนะครับ แต่ตอนนี้น้ำท่วมแล้ว
โอ้โห น้ำท่วมแล้ว เที่ยวไม่ได้
มีช่วงเดือนเมนาเมษาเล่นสงกรานต์กัน แก่งสะพือ
อืม แกงสะพือเล่นสงกรานต์กัน อืม ของที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันนะคะ นี่ที่วัด
ถ้ำคูหาสวรรค์
วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะคะ จังหวัดอุบลราชธานี ของใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะคะทุกคน นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีเจดีย์ มีพญานาคนะคะ ค่ะ ก็ นะคะ ก็จะมีจุดชมวิวนะคะ ที่ชั้นสองแบบนั้นนะคะ มีจุดเช็คอินที่สวยที่สุด เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปเช็คอินกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลงไปไหว้ถ้ำอัฐิกระดูกก่อนนะคะ แล้วก็ตรงด้านหน้านะคะ ก็จะมีเป็น เนี่ยค่ะ มีซุ้มพระอยู่นะคะ แล้วก็มีโบสถ์สีขาวด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดู โบสถ์กันด้วยนะคะ เป็นสีขาวที่สร้างขึ้นมาใหม่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แต่ ถ้า สายเช็คอินนะคะที่มาต้องมา ชมให้ได้เลยนะของใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็นี่นะคะมี เจดีย์นะคะที่สวยงามมากๆนะคะนี่ นะคะแล้วก็ มีรถที่จอดหน้าคลองนะคะ ที่สตาร์ทเครื่องไว้ ควันเหม็นค่ะใช่ <laughs> ควันเหม็นมาก แล้วก็อันนี้นะคะ นี่ก็เป็นติดแม่น้ำอยู่เหมือนกันนะคะ เราอยากจะเข้าไปไหว้อันนี้กันก่อน นะคะ อืม อ่าเราจะไหว้เจดีย์กันนะคะ อ่ะ ขี้เกียจถอดรองเท้านะเดี๋ยวก็จะอยู่แค่ข้างรอบนอกก็พอ ค่ะอ่า นะคะ พาชม ก็ต้องมีอย่างนี้นะคะ กำแพงนี่ดูเก่าแล้วเนอะวัดนี้น่าจะเก่าแก่ค่ะทุกคนนะคะ เพราะในกำแพงนะคะดำเมี่ยมเลยนะคะน่าจะเป็นแบบมาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วค่ะวัดเนี้ยนะคะเพราะว่านี่ก็เป็นดินแดนถิ่นพญานาคนะคะในภาคอีสานนะคะ ที่มีประวัติศาสตร์นะคะมายาวนานนะคะทุกคน วันนั้นไปโบราณคดีแหล่งหนึ่งเขาบอกว่าอุ้ยสี่พันกว่าปีแล้วนะคะเราเพิ่งรู้ว่าอุ้ยประเทศไทยเรามีประวัติศาสตร์มายาวนานกว่า สี่พัน กว่าปีแล้วทุกคนนะคะ ก็จะมีแบบเออสุสานโบราณนะคะที่สุพรรณบุรีค่ะจะไปดูไปชมกันได้นะคะ แล้วนี้ก็จะเป็นแบบ ที่ที่สามชุกอะค่ะนะคะกำลัง อยู่ในระหว่างการก่อสร้างอยู่ค่ะ ยังเขาบอกว่าเข้าไปดูเขายังสร้างไม่เสร็จนะคะ อยู่ระหว่างดำเนินการ ค่ะ มันก็จะมีกระดูกแบบใส่รางสีน้ำเงินเอาไว้เยอะเลยนะ ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะชมไปดูกันนะคะ ถ้ำคูหาสวรรค์นะคะ เขามีชุมชนริมน้ำด้วยทุกคน นุเป็นชาวบ้านนะคะ เขาก็นิยม ตั้งรกรากอยู่อาศัยกันริมน้ำ เอ้าอ๋อทางนี้ทางเก่า อ๋อหลงทาง <laughs> เคยมา ซื้อเยอะแล้วซื้อเยอะแล้วหวยอะ งวดนี้รวยแน่ อืม จ้านี่ก็จะแวะสักการะ ใครเอ่ยพ่อรอห้าหรอ พระอะไรนะ ใครอะ อ๋อพ่อรอห้า เนาะค่ะ เราไม่ค่อยเราไม่ค่อยอินกับพระราชาเท่าไหร่ <laughs> เราชอบพญานาคมากกว่านะคะ อ๋อตรงนี้เป็นบริเวณปากน้ำเป็นถ้ำ อ๋อเขาก็จะต้อง นะคะ ทำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องถอดรองเท้าเหรอ โอ้โห เราขี้เกียจถอดรองเท้านะคะอยู่แค่นี้ก็พอ วิวจากจุดชมวิวนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยนะคะ ตะบองเพชรนะคะ กระถางต้นไม้เยอะแยะเลยสวยมากเลยนะคะก็จะมีการแบบ จัดสวนสวยๆนะอุ๊ยมีซาลาเปาน่ากิน แต่เดี๋ยวเราจะมีไปกินที่อื่นนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันหลายที่เลยนะคะก็อันนี้นะคะ เนี่ยพวก ตอไม้สีดำเนี่ยนะคะก็เป็น น่าจะเป็นแบบประติมากรรมใหม่นะคะ ที่ดูแบบสวยมากเลยเอาตอไม้มาเนี่ยนะคะ สีดำๆนะคะ แต่วันนี้ก็พอมาใกล้ๆก็จะค่อนข้างร้อนนะคะ มากด้วยนะคะ